นี่ครับ กินแล้วนะครับ โยนปุ๊บ กินปั๊บ เสียดายตัวเล็กไปหน่อย
เดี๋ยวตัว 5 นิ้วออกมา
ดู อื้อหือ ดูมันลาก เว้ย
มันไปทางนั้น
<laughs> ไม่ติดนะ เฮ้ย ไปแล้ว เอ้ย เอ้า เอ้ย ดูอะไรเนี่ย โอ้ย เนี่ย ได้แล้วดิ ดูไซส์ครับ ดูไซส์
ดูเบ็ด
ไอ้เหี้ย นี่ครับ เอ้ย
เต็มปาก
เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย โชว์ดิ โชว์ปลาดิ
เต็มปากครับผม
นี่ บ่อนี้ก็มีตัวขนาดนี้เลยครับ ที่จริงใหญ่มีนะ แต่มันไม่ทัน เด็กแว้นมันเยอะนะครับ
เอ้า
ลงไม้ เอ้า เอาไว้ไกลๆ หน่อยดิ
เอ้า
เนี่ย ไม้นะ ไม้สวยมากเลยนะครับ นี่ครับ
ไปติงก็ตัวนะ
หมายถือว่าสวยนะครับ ปลาใหญ่ก็มีนะครับ แต่ไม่ทันตัวเล็ก
ไปติงก็ตัวนะ มันจะออกอ่ะ
โอเคครับผม ขอเก็บปลาก่อน